ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับน้องแอ้มชลธิชา ประกาศจบการศึกษาม หก พร้อมกับส่วนฟังผลงานเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าน้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุยบุ้ยมันเป็นอะไรเนาะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระนะครับ พี่น้องครับผมต้องบอกถึงสาวแอ้มชลธิชาคำสัญญาที่ชานุมานนี่คือผลงานเพลงดังของเพื่อนพี่น้องครับผม และการเป็นผลงานเพลงแจ้งเกิดเลยนะครับ ล่าสุดพี่น้องครับผมบุ้ยประกาศจบการศึกษาม หก แล้ว โอ้ยออกจากวัยมัธยมไปสู่วัยมหาลัยแล้วเด้แต่ว่าสาวแอมน่ารักน่ารักสวยสวยพี่น้องครับผมนี่ในชุดนักเรียนที่น่ารักมากๆเลยนะครับ เอาเรื่องเล่านี่พี่น้องครับผมมาจากน้องแอ้มชลธิชานะฮะบอกว่าจบม หก แล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ ขอบคุณคุณครูโรงเรียนชานุมานวิทยาคมทุกท่าน ขอบคุณมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนๆ สุดท้ายขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี และมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะ นี่ แล้วก็มีภาพบรรยากาศต่างๆพี่น้องครับผมบ่ว่าสิเป็นการแบบถ่ายรูปกับเพื่อนๆรวมถึงเอ่อครอบครัวเอ่อแฟนคลับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะฮะครูบาอาจารย์ก็มาร่วมแสดงความยินดีโอ้ยบรรยากาศน่ารักแห้งพี่น้องครับผมบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเห็นถึงความอบอุ่นและก็ความรักที่หลายผู้หลายคนมีต่อน้องแอมนะฮะที่นี่พี่น้องครับผมเรื่องเล่าต่อจากนี้นะฮะแกรมมี่โกลด์เอามาบอกสู่ฟังว่าอ้าวปล่อยเพลงใหม่แล้วเด้มุจอเข้าไปฟังไปกับผลงานเพลงล่าสุดเลยเป็นแบบว่าออกแบบสเต็ปแน่จักหน่อยเดี๋ยวโชว์สเต็ปในการเต้นแน่จักหน่อยนั่นก็คือน้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุยว่าสันตัวพี่น้องครับผมแอ้มชลธิชาแจกความสดใสโชว์สเต็ปในผลงานเพลงใหม่น้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุยพี่น้องครับผม หลังจากที่ปล่อยผลงานเพลงที่เอ่อบอกเราเรื่องเล่าตัวตนของเจ้าของเนาะนั่นก็คือฮอเข่าสาวบันนอกเออในสังกัดแกรมมี่โกลด์เพลงที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตจริงกว่าจะเดินทางมาสู่เส้นทางศิลปินสำหรับแอ้มชลธิชาแชมป์ยี่สิบเอ็ดสมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุนเออ ตอนนี้มีแฟนคลับแฟนเพลงมากมายเลยพี่น้องครับผมล่าสุดนะฮะสาวน้อยจากชานุมานอำนาจเจริญแอมชลธิชาขอขยับจังหวะโชว์ลีลาเล็กน้อยกับผลงานเพลงใหม่น้องเอิ่นว่าคบอ้ายเอิ่นว่าคุยที่มีเนื้อหาน่ารักหยิบเอาประเด็นความรักของวัยรุ่นที่เป็นปัจจุบันเนี่ยมาเว้ามาใส่พี่น้องครับผมนั่นก็คือคำว่าคนคุยเออมากกว่าคำว่าแฟน มาสร้างเรื่องราวในเพลงน้องเอิ้นว่าฮัก อ้ายเอิ้นว่าคุยเออก็เป็นแบบเรื่องราวของคนแบบวัยรุ่นยุคสมัยนี้นะฮะจริงๆข่อยกับวัยรุ่นยุคข่อยมีตั้งแต่คนคุยบ่มีคนคบเลยนะฮะตรงกับผลงานเพลงแอมแห้งแห้ง สร้างว่าแท้พี่น้องครับผมโดยได้ศิลปินแห่งชาติครูสลาคุณวุฒินะฮะแต่งคำร้องและก็ทำนองเรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์บอยธีรพงษ์ศักดิ์แก้วนะครับผมสำหรับผลงานเพลงนี้นะฮะสาวแอมชลธิชาเผยว่าเพลงใหม่ของน้องแอมที่มีชื่อว่าน้องเอิญว่าฮักเอ้ยน้องเอิญว่าคบอ้ายเอิญว่าคุยเพลงจังหวะสนุกสนุกซึ่งใน เอ็ม วี น้องแอมก็ได้มีโอกาสแสดงเองและออกสเต็ปเต้นนิดๆหน่อยๆข่อยบ่ข่อยบ่ว่าบ่แม่นนิดๆหน่อยๆพี่น้องครับออกสเต็ปหลายเลยนะฮะอืม ก็มีเขินๆอยู่บ้างค่ะเพลงนี้เรายกทีมไปถ่ายทำที่ท่ามกลางภูเขาโซนอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านข่อยเองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสวยงามมากๆเลยค่ะอยากให้ทุกคนได้เข้าไปฟังเพลงไปชม เอ็ม วี นะคะผลงานเพลงน้องเอิ่นว่าคบอ้ายเอิ่นว่าคุยเอาไปเมืองใดเลยพี่น้องครับผมทางแกรมมี่โกลด์นั่นเองนะครับผมแต่ว่าซื้อผลงานกับผลงานเพลงเนาะกับซื้อจำง่ายน้องเอิ่นว่าคบอ้ายเอิ่นว่าคุยแค่คนคุยอุ้ย ผลงานเพลงเผื่อชีวิตข่อยอีกแล้วพี่น้องครับผมเอาสินารักสดใสแค่ใดก็ลองเข้าไปติดตามชมเมืองกันแล้วกันพี่น้องครับกับผลงานเพลงใหม่ของสาวแอ้มชลธิชา เป็นเป็นผลงานแบบว่าอำลาโรงเรียนพร้อมเด้เออประกาศจบการศึกษาก็มีผลงานเพลงใหม่ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันเลยเอ้ยเอานี่คือเรื่องราวทั้งหมดพี่น้องครับผมในจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานนุ่มจิระอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเป็นแห้งใจให้กันโดยการกดหัวใจกดไลค์และกดแชร์รวมถึงแสดงความเห็นเขามาโสเขามาก็ได้นะครับส่งสติกเกอร์หัวใจติ๊กตักก็ได้เออเอาว่ากันไปแต่ว่าอย่าลืมติดตามช่องจิละเล่นด้วยนะจ๊ะมื้อนี้ไปแล้วกับจิละเล่นจิละเล่ามา สิเว้าสู่ฟังสวัสดีครับ